เป็นโค้ชสอนการพูด พูดเก่ง สอนคนมาก็ต้องมากมาย แต่ทำออนไลน์ยังไม่เก่งเลยอะ เปิดเพจมาก็ต้องนาน ผลลัพธ์ยังไปไม่ถึงไหน มันติดอะไร ติดตรงไหน เราอยากไปต่อบนโลกออนไลน์อย่างประสบความสำเร็จต้องทำยังไง แต่วันนี้ค่ะเมย์โชคดีมากๆ ที่ได้มาเจอกับคอร์สคอร์สนี้ ที่มีชื่อว่า Life as a Pro ปลดล็อกไลฟ์สไตล์มือโปรจากโค้ชไอชา บอกเลยว่ามันคือขุมทรัพย์ มันคือสมบัติที่มีมูลค่า มันคือทองคำจริงๆ ต้องขอขอบคุณโค้ชไอชามากๆนะคะ ตั้งแต่เมย์ได้มาลงเรียนคอร์สนี้ Life as a Pro นั้น เมย์ได้ต่อยอดความเป็นมืออาชีพได้ดีมากๆ เพียงแค่วันแรกของการเรียนค่ะ ได้ปลดล็อกจากพลังข้างใน คอร์สนี้นะคะก็สอนกันตั้งแต่การปลดล็อกความคิด การดึงศักยภาพ ภายในของเราที่มีดีออกมาใช้ให้เกิดคุณค่าที่สุด เพียงแค่วันแรกที่ได้เรียนค่ะ เมย์ออกมาทำคลิป ส่งต่อคุณค่าความสามารถที่เรามี แล้วเมื่อทำคลิปไปเชื่อไหมคะทุกคน มันเกิดผลลัพธ์ คลิปนั้นสร้างคุณค่าแล้วไปโดนใจใครอีกหลาย ๆ คน แล้วเขาทักถามเข้ามากับเมย ลงเรียนกับเมยนะคะในทันทีเลยทำให้เรานั้นมีกำลังใจแล้วก็มีพลังขึ้นอีกมากมายจริง ๆ นะคะ แล้วก็ในคอร์สนี้ค่ะโค้ชไอชาไม่ได้สอนแค่แนวคิดการดึงศักยภาพดึงพลังจากข้างในของเราออกมา ยังสอนทางด้านของวิธีการนะแล้วก็การลงมือทำเทคนิคต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ในการทำออนไลน์ได้อย่างเป็นมือโปรมืออาชีพ โดยที่เราไม่ต้องไปงมให้เสียเวลาด้วยตนเอง มีเข็มทิศนำทาง มีคนสำเร็จมีคนที่เขารู้ ผู้เชี่ยวชาญนำทางให้กับเราแบบนี้ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดทุกๆวันโค้ชไอชาให้เนื้อหาที่เป็น key แพงทุกวัน key แพงมากๆ บอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆ มันเกินมูลค่ากับการที่คุณได้ลงเรียนคอร์สนี้ไปมันคุ้มเกินคุ้ม อยากให้ทุกคนมาลงเรียนคอร์สนี้ไปด้วยกัน แล้วก็ไปสำเร็จเป็นมืออาชีพในการทำออนไลน์บนโลกออนไลน์ไปพร้อมๆกันสู่ความสำเร็จในชีวิตของเรานะคะ ทุกๆคนเลยกับคอร์สนี้ Life as a Pro โดยโค้ชไอชานะคะ ด้วยรักและพลังใจฝากติดตามกับเพจการพูดของเมยนะคะ อยากพูดเก่งพูดเป็นที่เพจนี้พูดเป็นเห็นเงิน by ดีเจน้ำเมยค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ